มาถึงชาวราศีธนูนะคะ ดวงประจำเดือนเมษายนนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องของงานกันเลยนะคะ เรื่องงานเดือนนี้นะคะ ต้องขอเตือนสักนิดหนึ่งนะคะไพ่ตรงกลางเนี่ยมันเป็น King of Cups นะคะ แล้วก็ข้างๆเนี่ยเป็น Page of Swords นะคะ ต้องบอกว่าถ้าเทียบระหว่างเด็กกับพระราชาเนี่ย พระราชาเนี่ยใหญ่กว่าเด็กอยู่แล้วนะคะ แต่พระราชาเนี่ยเขาถือถ้วย เด็กเนี่ยเขาถือดาบนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้นะคะให้ระวังในเรื่องของการที่เราใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลในการตัดสินใจในการทำงานนะคะ หรือหลายๆครั้งก็คือเป็นคนติสไปนิดนึงนะคะ ก็คือทำงานตามอารมณ์มากจนเกินไปนะคะ ก็คือเป็นพ่อ King of Cups เนี่ยนะคะ พระราชาถือถ้วยนี่คือ อารมณ์แบบศิลปินมากนะคะ หลายครั้งเนี่ยเขาเรียกว่า ต้องแยกเรื่องของความแบบรับผิดชอบนะคะออกจากกันกับเรื่องของความติสเนี่ยนะคะ เพราะว่าหลายๆครั้งคือแบบต้องรอมีอารมณ์ก่อนแบบอารมณ์ดีแล้วถึงจะทำงานคิดงานได้แล้วเดี๋ยวค่อยทำอะไรเงี้ยนะคะ มันทำให้เหมือนเรื่องของความรับผิดชอบเนี่ยมันน้อยลง คือสังเกตเด็กคนนี้สิคะ เด็กคนนี้หน้าตาถือดาบคือแบบ ถือหน่อยคือไม่อยากถือเลยอะไม่อยากสู้เลยไม่อยากทำเลยนะคะ แต่ก็เหมือนแบบต้องทนทำไปนะคะ คือเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่แบบค่อนข้างติสหน่อยค่อนข้างแบบไม่ค่อยอยากจะทำอะไรอยากอยู่สบายๆนะคะ แต่ว่าต้องพยายามนะคะ ต้องพยายามควบคุมตัวเองเนาะ ลดในเรื่องของการตัดสินด้วยอารมณ์ให้น้อยลง และตัดสินด้วยเหตุผลให้มากขึ้นนะคะ ทีนี้เนี่ยอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญนะคะ ก็คือเรื่องของความรักนั่นเองนะคะ ความรักเนี่ยพอจับได้ไพ่ King of Cups เนาะแล้วก็ได้ไพ่7ใบด้วย ถ้าเกิดว่าเป็นความรักเอาจริงๆต้องบอกว่าความรักมันเกิดการแข่งขันที่มีบางคนไม่ตัดสินใจนะคะเรื่องนี้มันเป็นยังไงนะคะ ก็คือถ้าเป็นคนโสด คนโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะมีคนที่มีแฟนแล้วนะคะ หรือคนที่เคยแต่งงานเป็นพ่อม่ายอะไรก็แล้วแต่คือเคยมีเจ้าของหรือกำลังมีเจ้าของอยู่เนี่ยเข้ามาจีบเราในเดือนนี้นะคะ ซึ่งเขาเองยังไม่เคลียร์กับคนเก่า ซึ่งเราเองก็ต้องมานั่งคอยพยายามแบบต้องมาพยายามเคลียร์กับเขาด้วยว่าสรุปจะเอายังไงจะเป็นยังไงจะเลิกไหมจะเลือกเราหรือเปล่า คือเราไปตกอยู่ในวังวนนี้พอดีเลยค่ะ แล้วเราเองก็ต้องพยายามที่จะต้องแบบเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเราด้วยนะคะ ก็ให้ระวังสำหรับคนที่เรียกว่าถ้าคุยกับคนที่มีเจ้าของอยู่นะคะระวังเจ้าของเขามาทวงคืน อันนี้ระวังจริงๆนะคะสำหรับคนที่มีคู่ คนมีคู่มันก็จะเป็นอารมณ์แบบคล้ายแบบนี้เหมือนกันค่ะ แต่มันเป็นคือคู่ของเรารู้สึกว่าเหมือนกำลังไปเตาะคนอื่นกำลังแบบไปหยอดคนอื่น นี่ทำอะไรเนี่ยคือเราเองรู้สึกเลยว่าบัลลังก์ของเรากำลังถูกสั่นคลอนนะคะ คือจากที่เคยเป็นที่หนึ่งที่เดียวในใจนะคะ ตอนนี้คือแบบ เอ๊ะ ฉันยังเป็นที่หนึ่งอยู่ไหม ฉันยังเป็นที่เดียวอยู่ไหมนะคะ อาจจะมีการทะเลาะกันในเรื่องนี้ เรื่องของความหึงหวง ความแบบระแวงไม่ไว้ใจเนี่ยเกิดขึ้นแบบชัดเจนนะคะ เขาอาจจะเป็นแค่แบบเพื่อนกันเฉยๆก็ได้ อาจจะเป็นแค่เพื่อนร่วมงานเป็นพี่น้องกันจริงๆก็ได้นะคะแต่ว่าตัวเรามันรู้สึกแบบ ไม่ไว้ใจอะรู้สึกว่าแบบเพื่อนกันคุยกันแบบนี้หรอใช่หรออะไรเงี้ยเดือนนี้อาจจะต้องระวังในเรื่องของการทะเลาะกันนะคะก็ทะเลาะกันด้วยคำพูดยังพอไหวนะคะต้องระมัดระวังเรื่องการลงไม้ลงมือซะหน่อยนะคะในเดือนนี้เนาะแล้วก็ในเรื่องของการเงินนะคะการเงินนะคะจริงๆเป็นช่วงเดือนของการที่เรากำลังมองหาลู่ทางในการขยับขยายตัวเงินก็คือเอาเงินที่มีอยู่นะคะไปขยับขยายให้ไปเขาเรียกว่าไปทำให้มันงอกเงยมากขึ้นนะคะแต่ว่าก็เป็นช่วงของการที่เหมือนเล็งว่าจะทำแต่ยังไม่ทำสักทีนะคะสมมติว่ามีเงินก้อนนึงนะคะแต่ก็แบบ สักหน่อยนึงออกไปทำซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเหมือนยังไม่ลองเล่นเต็มตัวเพราะว่าเราเองเนี่ยยังไม่ได้ศึกษาตลาดยังไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องของการแบบการทำให้เงินมันงอกเงยมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเขาแนะนำว่าเดือนนี้อาจต้องเป็นเดือนที่เราต้องกลับเข้ามาศึกษาในเรื่องของการเงินให้มากขึ้นนะคะคือการเงินบอกก่อนคือเดือนนี้มันไม่มีปัญหามันเป็นเรื่องของการทำให้มันโตขึ้นนะคะแต่ตัวเราเองอะเล่นตามอารมณ์มากจนเกินไปคืออย่างบางคนเนี่ยไม่รู้จักสมมติว่า เล่นหุ้นก็ไม่ได้รู้จักตลาดหุ้นมากพอไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้มากพอแต่เล่นตามอารมณ์เลยค่ะเล่นตามอารมณ์เล่นตามเซนส์นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเป็นช่วงจังหวะที่ต้องมีการศึกษาด้วยตัวเองให้มากขึ้นให้เราเข้าใจมากขึ้นน่าจะช่วยให้การเงินเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่3เหรียญนะคะมันไม่ได้เป็นแค่เหรียญน้อยๆแบบนี้มันอาจจะเป็นเหรียญที่มันแบบเฟื่องฟูมากขึ้นนะคะแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพละกันเนาะสุขภาพจริงๆแล้วเขาจะรู้สึกว่าสบายๆนะคะไม่ได้มีอะไรมากนะคะ Wheel of Fortune นะคะกับ King of Cups นะคะ เขารู้ว่าสุขภาพกายสุขภาพใจนี่สบายสบายมากๆเลยคือจริงๆมันเป็นช่วงของการที่ อารมณ์แบบมันติสมากอะอารมณ์คือศิลปินมากนะคะวันๆคือให้ระวังอย่างเดียวเลยก็คือการที่ กินขนมเยอะนะคะคือเป็นการแบบคือในรูปเนี่ยเขานอนอ่านหนังสือใช่ไหมคะแล้วก็นาฬิกาเนี่ยมันก็ประมาณแบบ8 โมงเช้าหรืออะไรเงี้ยเนาะคือจริงๆเนี่ยถ้าเกิดตามข้อตูคิดนะคะก็คือเหมือนอารมณ์ประมาณว่า ในเรื่องของสุขภาพเนาะ อาจจะแบบนอนดูซีรีส์จนดึกอ่านหนังสือหรือเล่นหรืออะไรเงี้ยค่ะคือจนดึกดื่นตลอดนะคะและระหว่างที่ตอนกลางคืนเนี่ยที่ไม่นอนเนี่ยก็คือกินขนมไปด้วยเดี๋ยวกินขนมเดี๋ยวกินน้ำนู่นนี่นั่นเพิ่มอะไรเงี้ยนะคะก็ให้ระวังในเรื่องของแบบ ระวังน้ำหนักขึ้นหน่อยนะอะไรเงี้ยนะคะก็ แนะนำวิธีถ้าเกิดว่าจะควบคุมน้ำหนักในเดือนนี้นะคะก็คือ 1 ดื่มน้ำให้มากขึ้นนะคะเน้นเป็นพวกแบบน้ำผักผลไม้สกัดเย็นอะไรเงี้ยนะคะมาช่วยดีท็อกซ์บ้างนะคะแล้วก็จำกัดเวลาในการกินนะคะทำ IF ก็ได้ก็น่าจะช่วยในเรื่องของสุขภาพให้ดีมากขึ้นค่ะ